ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight ของ Nicola ฮีโร่ระดับ S Nicola ฮีโร่นักวิทยาศาสตร์สุดคลั่งที่มาพร้อมกับสกิลดัดแปลงอาวุธและเพิ่มเอฟเฟกต์โจมตีสุดโหด สกิลหนึ่งของ Nicola คือ Maniac Nicola ยิงกระสุนพลังงานที่จะระเบิดเมื่อโดนเป้าหมาย และยังสามารถดัดแปลงอาวุธได้หลากหลายรูปแบบอีกด้วย แบบที่ 1 Assault Rifle Nicola ยิงกระสุนแบบ spiral 2ชุดทำให้เป้าหมายติด stun แบบที่ 2 Sniper เพิ่มพลังเจาะเกราะพร้อมทำให้เกิดระเบิดและสร้าง damage ต่อศัตรูมากขึ้น แบบที่ 3 Cannon สร้างหลุมดำแห่งแรงดึงดูดดูดศัตรูรอบด้านและสร้างความเสียหาย แบบที่ 4 Rover Nicola ยิงกระสุนแม่เหล็กไฟฟ้าและสร้างสนามไฟฟ้าเพื่อโจมตีศัตรู แบบที่ 5 Machine Gun Nicola บรรจุพลังงานมืดเพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น แบบที่ 6 Bow เพิ่มพลังการยิงธนูเป็น 4 ดอกและสร้างทิศทางการยิงที่มากขึ้น สกิลที่ 2 ของ Nicola คือ Blazing Impact Nicola จุดพลังงานเผาไหม้พร้อมบินเคลื่อนที่ไปด้านหน้าและสร้างความเสียหายแก่ศัตรู สกิลติดตัวที่ 1 คือ Dangerous Experiment Nicola ทำการปรับแต่งอาวุธให้เกิดเอฟเฟกต์ที่ต่างกันออกไป สกิลติดตัวที่ 2 คือ Energy Recall เมื่อกระสุนโจมตีโดนศัตรูในช่วงที่มีการเผาไหม้ Nicola จะได้รับพลังงานกลับคืนมาบางส่วน สกิลติดตัวที่ 3 คือ Booster Enhance ทุกครั้งที่ใช้สกิล Blazing Impact Nicola จะยิงไฟออกมาทำ damage และทำให้ศัตรูล้มลง สกิลติดตัวที่ 4 คือ Fanatic เมื่อค่า HP ของ Nicola น้อยกว่า 60% จะทำให้เขาบ้าคลั่งและเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้น สกิลติดตัวที่ 5 คือ Magazine Modification Nicola ดัดแปลงอาวุธให้กระสุนทรงพลังมากขึ้นตามปริมาณกระสุนที่เหลืออยู่ ยิ่งเหลือเยอะยิ่งยิงแรง Nicola ฮีโร่นักวิทยาศาสตร์ความสามารถสูงมาพร้อมกับอาวุธสุดโหดที่ปรับแต่งได้อย่างไร้ขีดจำกัดและความคลั่งที่ไม่มีใครหยุดเขาได้ <laughs> ยิ่งถ้าหาก Nicola ยิงกระสุนพลังงานโดนเป้าหมาย เขาจะได้รับพลังงานบางส่วนกลับคืนมาทำให้การ combo skill ต่อเนื่องมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ที่ Facebook ของ Garena Contra Returns เพื่อติดตามข่าวสารก่อนใคร จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆกันนะครับ